พิชิตกพคุณพร้อมหรือยังครับ วันนี้ผมอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร จะมาแนะนำพวกเราในการทำโจทย์ข้อสอบกพ วันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ เป็นการแก้โจทย์สัญลักษณ์และเครื่องหมายต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงการแก้โจทย์โดยเราจะต้องสมมติตัวเลขนะครับ เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบ วันนี้นะครับมาดูว่าเวลาเราพิจารณาคำตอบเนี่ยเราพิจารณาคำตอบอย่างไร มันมีคำตอบอยู่สามแบบที่ทำให้เราปวดหัวอยู่ตลอดเวลาเลยครับ จริงไม่จริงไม่แน่ สามอย่างเนี้ยดูคล้ายว่าง่าย แต่ข้อเท็จจริงเนี้ยเวลาทำค่อนข้างจะปวดหัว ต้องเข้าใจความหมายก่อน จริงคืออะไรครับ จริงก็คือมันเป็นไปตามข้อสรุปได้แต่เพียงอย่างเดียว มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ อันนี้เรียกว่าจริง ไม่จริงคืออะไร ไม่จริงก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นไปตามข้อสรุปได้เลย อันนี้เรียกว่าไม่จริงนะครับ ส่วนไม่แน่คืออะไร ไม่แน่หมายความว่ามันอาจจะเป็นตามข้อสรุปก็ได้ เครื่องหมายตามนั้นก็ได้ หรืออาจจะเป็นเครื่องหมายอื่นก็ได้ อันนี้คือไม่ชัดเจน เรียกว่าไม่แน่ นี่คือสามอย่างนะครับ ตอนนี้การที่จะพิสูจน์ว่าจริงไม่จริงหรือไม่แน่นั้นเนี่ย เราจะมีการพิสูจน์เป็นสองขั้นตอนทุกครั้ง พิสูจน์อย่างไรครับ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันสามารถเป็นตามเครื่องหมายในโจทย์ได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราจะตอบไม่จริง อันนี้ก็คือง่ายๆครับว่าถ้ามันเป็นไปตามเครื่องหมายในข้อสรุปไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้น เราจะตอบไม่จริง แต่สมมตินะครับว่า เอ้ย ถ้ามันเป็นตามข้อสรุปได้นะครับ อย่าเพิ่งไปรีบตอบนะครับว่าจริงหรือไม่แน่นะครับ ถ้าเป็นไปตามข้อสรุปได้ในขั้นที่หนึ่ง เรามาพิสูจน์ในขั้นที่สองต่อครับว่ามันเป็นเครื่องหมายอื่น เครื่องหมายอื่นได้อีกหรือไม่ ถ้าเครื่องหมายอื่นไม่ได้ อันนี้ละจะตอบจริง แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายอื่นได้อีก อันนี้เราจะตอบไม่แน่นะครับ มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุตินะครับว่าโจทย์ให้เครื่องหมายในข้อสรุปมาเป็นเครื่องหมายเท่ากับ เราจะพิสูจน์ก่อนนะพิสูจน์ขั้นที่หนึ่งก่อน ว่าเท่ากับได้หรือไม่ ถ้าเท่ากับไม่ได้เราตอบไม่จริง เห็นไหมครับ เราทำแบบนี้เลย แต่ถ้าเท่ากับได้เราจะมาพิสูจน์ในขั้นที่สองต่อไปว่า เฮ้ย แล้วมันไม่เท่ากับได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่เท่ากับได้นะครับ เราจะตอบไม่แน่ เห็นไหมฮะ ถ้าได้เราตอบไม่แน่ แต่ถ้าไม่ได้ อันเนี้ยเราจะตอบจริงนะครับ นี่คือกระบวนการหรือตรรกะในการพิสูจน์เป็นสองขั้นตอน ดังนั้นในการที่เราจะพิสูจน์สองขั้นตอนแบบนี้เนี่ย เราจะต้องรู้จักเครื่องหมายอื่น หรือเครื่องหมายตรงกันข้ามนะฮะ คือเราบอกว่าเป็นเครื่องหมายตามโจทย์ได้ ตอนนี้แล้วเป็นเครื่องหมายอื่น เครื่องหมายอื่นหมายถึงเครื่องหมายอะไรบ้าง จำตารางนี้ไว้ให้ดีครับ ตารางนี้คือการให้เห็นถึงว่าถ้าเครื่องหมายจากโจทย์เป็นเท่ากับ เครื่องหมายอื่นคือไม่เท่ากับครับ แต่ถ้าเครื่องหมายจากโจทย์เป็นไม่เท่ากับ เครื่องหมายอื่นก็จะตรงข้ามกันก็คือเป็นเท่ากับ ถ้าเครื่องหมายในโจทย์เป็นมากกว่า เครื่องหมายอื่นมีสองเครื่องหมายครับ คือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ นี่คือกรณีนี้ ถ้าเครื่องหมายในโจทย์เป็นน้อยกว่า เครื่องหมายอื่นจะเป็น มากกว่าหรือเท่ากับกรณีนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเครื่องหมายจากโจทย์นั้นเป็นไม่มากกว่า ไม่มากกว่า อันนั้นหมายถึงน้อยกว่าหรือเท่ากับ พอน้อยกว่าหรือเท่ากับปั๊บ เครื่องหมายอื่นจะเหลือเครื่องหมายเดียวครับ ก็คือมากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าโจทย์เป็นเครื่องหมายไม่น้อยกว่านะครับ ซึ่งก็คือหมายความว่าเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ อันนี้เครื่องหมายอื่นก็จะเป็นน้อยกว่า ในขั้นแรกๆเราจะงงนะครับ แต่ถ้าเราทำบ่อยๆทำคล่องๆเนี่ย เราจะสามารถคิดถึงเครื่องหมายอื่นได้อย่างเรียกว่าโดยอัตโนมัตินะครับ คือเราจะพิสูจน์สองขั้น ขั้นแรกดูจากเครื่องหมายจากโจทย์ก่อน เป็นไปทางฝั่งซ้ายได้ไหม แล้วก็ถ้าได้นะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยเราตอบไม่จริง แต่ถ้าได้เราจะมาพิสูจน์ฝั่งขวานะครับ ทุกครั้งไปเป็นสองขั้นตอนแบบนี้ ตอนนี้กระบวนการในการทำเนี่ยแหม ถ้าหากว่ามันต้องใช้เวลาวุ่นวายแบบนั้นเนี่ย เราทำไงให้สั้น ผมบอกว่าเราใช้หลักที่ผมจะแนะนำจากนี้ต่อไปครับว่าหลักของการข้ามคลอง ข้ามคลอง นะครับ นั่นก็คือ โจทย์ให้อะไรมา เราเขียนไว้ฝั่งซ้ายของคลองนะตีเส้นกั้นหลังนะครับ เส้นกั้นหลังก็จะหมายความว่าเหมือนกับเป็นคลองคลองหนึ่ง นะฮะ สิ่งที่อยู่ในโจทย์จะอยู่ฝั่งซ้ายของคลอง เสร็จแล้วสิ่งที่อยู่ฝั่งขวาของคลองนั้น คือการเขียนเครื่องหมายอื่นรอไว้ เขียนเครื่องหมายรอไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ กระบวนการในการพิสูจน์ตรรกะก็จะเป็นเหมือนกันครับ ถ้ามันเป็นเครื่องหมายตามข้อสรุปทางฝั่งซ้ายไม่ได้ ตอบเลยครับ ไม่จริง จบตั้งแต่เริ่มต้น กลายเป็นตะแก่อยู่ฝั่งนี้ไม่ต้องไปไหนเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเครื่องหมายตามฝั่งซ้ายได้ ให้บินข้ามฟากครับ บินข้ามฟากมาฝั่งนี้นะครับ ก็คือข้ามคลองได้ พอข้ามคลองเสร็จแล้วมาดูในฝั่งขวาครับว่าฝั่งขวานั้นเป็นเครื่องหมายอื่นได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้อันนี้ตอบจริง อ่ะ ปักหลักนะฮะ แต่งงานแต่งงานมีลูกนะครับ อันนี้ก็คือจริงไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายอื่นได้อีก อย่างเงี้ยเราจะตอบไม่แน่นะ เราจะตอบไม่แน่นะครับ ซึ่งก็คือหมายความว่ามันจะมีโอกาสเป็นอย่างอื่นไปได้ เพราะฉะนั้นเทคนิคของเราคือทุกครั้งที่เจอโจทย์ เราจะตีเส้นกั้นหลัง และเขียนเครื่องหมายอื่นรอไว้ พิสูจน์ฝั่งซ้ายของคลองก่อน ถ้าหากว่าไม่ได้ไม่ต้องข้ามฟาก แต่ถ้าได้ข้ามฟาก ข้ามคลองไปพิสูจน์เครื่องหมายอื่น ถ้าเป็นเครื่องหมายอื่นไม่ได้เลยเราตอบจริง แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายอื่นได้อีกเราตอบไม่แน่นะครับ มาดูกระบวนการในการพิสูจน์นะครับ สมมติตัวอย่างนะครับว่าเรามีโจทย์คือ A มากกว่า B น้อยกว่าเท่ากับ สอง ซี มากกว่า D นะครับ กรณีแบบนี้เวลาเราเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นจากการสมมุติค่าก่อนนะครับ เช่นเราให้ B เป็น สี่ A ก็จะเป็น ห้า หก ขึ้นไปนะครับ สอง ซี คือ สองคูณสอง ถ้าเท่ากันถ้ามากกว่าคือคูณสามขึ้นไป D ถ้าหากว่าน้อยกว่า สอง ซี ก็จะเป็น สาม สอง หนึ่ง ถ้า C ขึ้นไปได้ อันนี้ก็ต้องขึ้นตามไปได้ อันนี้ก็คือการพิสูจน์โดยการแทนค่าก่อน ตอนนี้เมื่อเราจะพิสูจน์คำตอบนะครับ เขาถามว่า สอง เอ มากกว่า สอง บี หรือไม่ จะตอบจริงไม่จริงไม่แน่ อย่างที่ว่าไว้ครับ ผมจะเขียนครองไว้ตีเส้นกั้นหลัง และผมจะเขียนเครื่องหมายอื่นรอไว้นะครับ เครื่องหมายอื่นต้องแม่นเลยนะครับ ถ้าเครื่องหมายในข้อสรุปเป็นมากกว่า เครื่องหมายอื่นก็จะต้องเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับถูกไหมฮะ ต้องจำต้องแม่นเลย เราจะพิสูจน์ฝั่งซ้ายก่อน สอง เอ มากกว่า สอง บี ได้ไหม สอง เอ คือ สิบ นะฮะ สอง เอ คือ สิบ นะครับ นะฮะ ก็คือสองคูณห้าขึ้นไปใช่ไหมฮะ สิบ สิบสอง อะไรขึ้นไป สอง บี ก็คือเท่าไหร่ คือแค่แปด เพราะนั้นเป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้ข้ามฟากครับ น้อยกว่าได้ไหม น้อยกว่าไม่ได้ เท่ากับไม่ได้ ดังนั้นข้อที่ตอบจริง ข้อที่หนึ่งนี้ตอบจริงครับ นี่คือตัวอย่างในการพิสูจน์ให้เห็น อ่ะ มาดูข้อที่สองครับ อ่ะ ขออนุญาตลบนิดนึงนะครับ ดูข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ย โจทย์ถามว่า B มากกว่า A B มากกว่า A A คือห้าขึ้นไปนะฮะ B คือสี่ เพราะนั้นโอกาสที่จะข้ามฟากไม่มี เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ต้องข้ามฟาก อันนี้ตอบผิดเลยครับ นี่คือตอบผิดเลยนะครับ อ่ะ ดูข้อสามครับ ข้อสาม ข้อสามถามว่า A ไม่เท่ากับ D เขียนเครื่องหมายอื่นรอไว้ฝั่งนี้นะครับ โอกาส A ไม่เท่ากับ D มีไหม มี เพราะว่า A ห้า หก ขึ้นไปเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ตัว D นั้นก็อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นไป เพราะนั้นโอกาสไม่เท่ากันมีอยู่แล้ว ถามข้ามฟาก ข้ามฟาก ไปดูต่อนะครับว่าโอกาสเท่ากันมีไหม ถ้านะครับ ถ้ากรณี A เป็นห้านะครับ โอกาสที่ D จะเป็นห้าเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะนั้นโอกาสที่จะมีเท่ากันก็เป็นไปได้ ในกรณีในกรณีนี้ก็คือกรณีซึ่งข้ามฟากแล้วเป็นเครื่องหมายอื่นก็ได้ ดังนั้นข้อนี้ตอบไม่แน่ครับ เห็นไหมครับวิธีการในการตอบเร็วถูกต้องแม่นยำนะครับ ทุกครั้งที่เจอโจทย์นะครับ ให้ข้อสรุปอะไรมา เราตีเส้นกั้นหลังนะถือว่าเหมือนกับเป็นคลอง พิสูจน์ฝั่งซ้ายของคลองก่อนนะครับว่าเป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไปไม่ได้จบไม่ต้องข้ามฟากตอบไม่จริงเลย แต่ถ้าเป็นไปได้ในฝั่งซ้ายข้ามฟากครับ ไปพิสูจน์ฝั่งขวา ถ้าฝั่งขวาเป็นไปได้อีกแม้แต่เพียงเครื่องหมายเดียวนะฮะ ถ้าฝั่งขวามีสองเครื่องหมายนะฮะ หรือว่าในกรณีแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นเครื่องหมายอื่นได้ แม้แต่เพียงเครื่องหมายเดียว เราก็ตอบไม่แน่ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายอื่นไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลย จะมีหนึ่งเครื่องหมายสองเครื่องหมายก็แล้วแต่เนี่ย เป็นเครื่องหมายอื่นไม่ได้เลย อันนั้นเราจะตอบจริง ถ้าเราใช้หลักแบบนี้ทุกครั้งการพิสูจน์หาคำตอบว่าจริงไม่จริงไม่แน่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งครับ